วันนี้เราก็จะเอาฟูลแมนยูไปเล่นแรงนะครับ เสียประตูเท่าไหน ลบนักเตะจำนวนประตูนะครับ ลบนักเตะจำนวนประตูนะครับผม
Put it on the table, don't you ask me twice, because the table is crawling
เราเสียประตูเท่าไหนเราก็ลบ
Surround myself with good
นักเตะ
Cause the trouble
เท่านั้นแหละ
far astray, far
ไปดูกันว่าเราเสียประตูเยอะไหมครับ ไปดูกัน ไปทางที่ลีกนะเอ็นเอพีลีกแบบ
Yes,
ไปตรงหมวด พี พี เอ้ยไม่ใช่
I don't wanna stay in this place,
ต้องไปออก พี พี ถูกอ่ะนะครับผม
Down, not picking me up.
เราเราจะเสียประตู
I'm just kicking the can
กี่ประตูนะครับ เพราะเราจะไม่เสียเลยถ้าเสียเลยคือเราจะต้องลบนักเตะนะครับ แมตช์แรกแมตช์เดียวนะครับแมตช์เดียวเท่านั้นมันคือแมตช์เดียวของเรานะครับ แพ้คือต้องลบนักเตะจำนวนแต่ถ้าเราชนะ สองศูนย์หรือ สองหนึ่ง เราก็ลบไม่ผลแต่ถ้าเราโดนไปหนึ่งศูนย์แบบเรายิงไม่ได้ประตู หรือเราโดนแปดสอง แปดสาม เราก็ต้องลบห้าตัวนะครับ ไปดูกันมาแล้วครับเจอคนอ่าเจอแล้วนะครับ จะโหดหรือเปล่าโอ้โหสามพันแบบนี้ไม่น่าโหดมากนะครับ หวานเจี๊ยบเราจะไปดูทีมเขานะครับแอบดูทีมสักนิดนึงว่าเราจะทำโอ้ทุกคนอันนี้หวานเจี๊ยบนะทุกคนหวานเจี๊ยบผมไม่จะลบนักเตะแน่ๆเชื่อเลยเหยียดเรารอดแล้วทุกคนรอดแล้วครับรอดแล้วเรารอดแล้วทุกคนแมตช์เดียวนะครับอันเนี้ยแมตช์เดียวเราก็รอดดีครับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มีกัน หน่อย
Manchester United
เราคิดเรียนดูแบบนี้กันนะครับแมนยูกับบาร์เซโลนาเริ่มเลยรอแป๊บนึงนะครับสิบปึ๊บวิดีโอนะครับนี่เอ้ยโดนแย่งสวนแล้วกันเฮ้ยทีมเก่าแต่เล่นเก่งนะทุกคนบอกเลยโอ้โหนั่นไงว่าละโหลดเอ้ยโหลดโหลดไหมแฮร์รี่แบ็คไว้สไลด์หนึ่งที
against Barcelona.
เฮ้ย ทำไมทำนี้โรดี้โรดี้ทำอะไรโรดี้ นี่นะครับ ปุ๊บส่งให้กองหน้ากองหน้านี่ก็สวยดิ หนึ่งประตูครับผม ดูครับหนึ่งประตูโรดี้ของเรายิงไปหนึ่งประตู โรดี้หาคน หาไฟนะครับหาคนหาช่อง เราได้ยิงหนึ่งประตูนะครับ ทำท่าอย่างเท่ท่าขึ้นของได้เลย นะครับส่งไปให้ มันจะไม่ขึ้นเฮ้ยกองหน้าทำอะไร กองหน้าใหญ่แต่เราไม่รู้ชื่อมันลืมชื่อ เฮ้ยโอ้โห ทำได้ทั้ง นี่อย่าประมาทนะทุกคน เอ้ยเปิดใจเดียวเลย อีกทีนะเปิดใจเดียว โรดี้โรดี้โหโรดี้โดนชน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ไม่ใช่ละ เราชื่ออะไรไม่รู้เราเรียกกันวิกระตัวทุกคนเน็ต เน็ตเริ่มพาผม ไปสู่วงเวียนแล้ว โอ้ไม่กอดแพ้นะ แต่เราก็นำอยู่นะทุกคนไปแต่อย่าเพิ่งประมาท มาแล้วครับมาแล้วโร ดี้อยู่ไหนโอ้ยส่งใครอ่ะ เนี่ยฮะส่ง หมดตัวครับให้ดูตามมาแต่เลย โรดี้สามยินเรา โอ้โห โรดี้โรดี้สายยิงรอกัน ส่งมาใส่กัน เปิดไปหน้าเลย มองอันนั้นมองเราไม่มอง อุ้ยส่งให้เนมาครับ มันเขาส่งให้แมนมาครับนี่เรา ปึ๊บ ฟึบ อุ้ยยูด ปุ้มให้พี่โด พี่โดก็ส่งให้ นี่ครับโอ้โหหมูไม่ถึงด้วย โอ้โห เขาเริ่มจะบุกอย่างเดียวแล้ว เน็ตไม่ดีครับตอนนี้ โรดี้ครับโรดี้โอ้โรดี้ทำอะไรอ่ะกองคือนั่นเลยโรดี้เออ กองหน้าก็ส่งให้โรดี้โอ้โหโรดี้เอาไม่ทัน เราเขากำลังจะบุกอย่างเดียวเลยแต่เรา เราไปถึงเขาไม่ได้เลยมันส่งมั่วเลยตอนนี้ นะครับเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอา สองศูนย์ครับ อาสลังของโรดี้นะฮะ อ่าเขาสร้างไว้เป็นครับผมอยากดูว่าเราสองประตูเราจะเปิดบุกให้เลย นายจะไม่ต้องกลัว ให้นายยิงสักลูกก็ดีนะ ทำไงกลัวแล้วปุ๊บนั่นไง เขาเขายิงเขาจะเหลือนะครับเรา เขาจะไม่กลัวแล้วนะถ้าเราเขายิงเขา เด็กว่าทำได้แค่ไหน โอ้ย ทำกันงั้นเหรอนายอ่ะ อยู่ที่ได้กล่าวว่า พวกนายทำเป็นงั้นเหรอ ดูแล้ว ว่าใครเป็นใหญ่ ดูนะทุกคน สวนอ่ะสวนปุ๊บเลยอ่ะ
Added minutes has been indicated.
นี่อุ้ยโอ้โหทำอะไรกัน ความสวนครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ได้ก่อนก่อนสวน เฮ้ย หลังกลับเร็ว ดี ซี อาร์ โอ้โหเขียวที่ชนะโดนแล้ว โอเคแล้วก็เขายิงไปเนี่ย โอเค มาได้ขึ้นหลังนะครับ ทำได้แค่นั้นแหละเขาบอกเลย แชมป์หรือที่เราอยากบอกไป ทำได้แค่นั้นแหละ ดูที่หลังนะครับต้องเติมเป็นตัวกำลังมาเป็นตัวแล้ว บาร์เซโลนาเจอแมนยูคืนนี้ ยุคที่แมนยู โหดด้วย มาอยู่ยุคที่แมนยูโหดด้วย จะส่งนอกด้วย นี่ครับนี่อันนี้แมนยูวิ่งเหนือกับแมนยูสองด้วยกัน โอ้โหทุกคน เป็นไปได้ดีอาร์รับไม่ได้ คอยรับไปได้ สวนเขาไม่สวน โอ้ไม่สวนละดูดิ ส่งอะไรไม่รู้ คราวนี้ต้องสวน คราวนี้ต้องสวน ให้โอ้ไม่ฟาวได้ไงอ่ะ อืมครับ ฟาวแน่นอน ไม่ฟาวแต่ยังแต่ยัง เวลาสวนนะครับทุกคน จะสวนหรือเขา เราสวนหรือเขาสวนนะครับมาดูกัน จะ โอ้ทำอะไรกันน่ะ นี่ใครเข้ามาบอลเลย พี่โตอยู่ไหน อืม แฮร์รี่แฮร์รี่ ใครเหรอ ได้เวลาสวนได้เวลาสวน ได้เวลาสวน สวนเราสวนนะครับสวนครับทุกท่าน สวนคืนตาที่นั่น เราพอละอย่าประมาท ทีมโหดแต่เราก็เปิดสู้เขาไม่ได้แต่เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว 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 โอ้ทุกคน เราทำผิดพลาดทางเทคนิคแล้ว มาครับสวนกลับครับนาทีที่หกสิบเจ็ด สามสิบ หกสิบเจ็ดจุดสามโอ้ย เฮ้ยเราคืนหมดแล้ว แมนยูยุคใหม่กับยุคเก่าไม่กันขนาดนี้ มีอโมริมเป็น โค้ชก็ต้องแบบนี้แหละนี่ครับพี่โดวิ่งคนเร็ว วิ่งคนเร็วรอดใต้ทับพี่โด ลอดขาแล้วครับไปเลยพี่โดบอกเอาให้จัดไปเลยของคืนแล้ว ส่งคืนเลย ฮึบอุ้ยทำเลยอ่ะบาร์เซโลนา เขาแบบไปคิดตัวครับ สองประสานอยู่ด้วยกันด้วย มีสามประสานนำหน้าโรดี้ แล้วก็ ใครไม่รู้แอร์วีพีโด โรดี้พี่โดแล้วใครไม่เหมือนกัน ใครรู้จักคอมเมนต์มานะครับ ว่า อาร์ ดับเบิลยู ที่เราใช้คือเขาชื่อว่าอะไร เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูแค่บางตัวนะครับตัวที่เป็นตำนานของผมนะ นั่นแหละจำได้เต็มใจเลย แต่ตัวอื่นที่ไม่เคยแต่ตัวอื่นที่เพิ่งมาไม่รู้จัก เพราะเขายังไม่เป็นตำนานนะ นี่ครับพี่ ดี เค อาร์ เรา ดาวิด ดี เค อาร์ ส่วนให้ อาร์ ดับเบิลยู เรา มองไปเลย นี่ครับวิ่งสุดกำลัง โอ้โหที่หลังเลยนะครับ เราจะไม่ให้มีต่อเวลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราต้องเอาให้ได้ เอาให้ฟัดเอาให้เวียง นี่ครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเราจะไม่ล็อกว่าเตะ
There will be three minutes added time.
โอ้ไม่นะทุกคน อีกสามนาทีแล้ว ทำให้ได้ทุกคนอีกสามนาทีต้องทำให้ได้ อีกสามนาทีเราต้องเราจะไม่เสียนักเตะในทีม เราเลือกใครก็ได้แต่เราต้องเลือก ตัวเจ๊สวยแล้ว ขนาดนี้ก็โดนดิ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วจะแพ้ไหม แพ้แน่นอน โอ้ไม่นะทุกคนเราต้องลบนักเตะคนหนึ่งนะครับ สวยแล้ว เราจะลบอีกนั่นคนนึง เพื่อการเอาของ ลบก็คือขายนะครับหรือปรับอยู่ด้วย ไม่นะ เราเสียนักเตะไปคนนึง เอาคนที่ซื้ออีกแล้วนะ นี่ครับ แฮร์รี่แบ็กไว เราจะไป เราไปทิ้ง บ๊ายบาย แฮร์รี่แบ็กไวของพี่ โอ้ไม่นะทีมผม ไม่นะ คลิปนี้ก็จบไปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า